สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธเนาะวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะ เช่นเคยค่ะ ทางช่องบุญนำโชคก็จะมีแนวทางรัฐบาลลาวมาฝากคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะทางช่องนะคะได้ลงแนวทางของพ่อสุระไปแล้ว ถ้าผู้ใดนะคะเพิ่งเขามาเห็นคลิปนี้นะคะสำหรับเลขลาวในมือนี้เนาะกะฝากอ่า ไปย้อนเบิงนะคะของพ่อสุระนำนะคะ จะได้เบิงครบๆทุกๆสำนักนะคะ จะได้บ่พลาดแนวทางแต่ละเซียนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปรวมนะคะ วันนี้มีทั้งหมด ห้าสำนักนะคะในคลิปนี้นะคะก็มีของพ่อเซียนสองห้อง พ่อเซียนโคราชนะคะอาหลง น้องโอเล่ แล้วก็เซียนสิรินธรนะคะ มีทั้งหมด ห้า สำนักในคลิปเดียวนะคะกับฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตั้งใจเบิง เบิงให้จบคลิปเนาะ เบิงดีๆนะคะว่าตัวเลขที่เซียนซองบอกไปเนี่ยเป็นของไผนะคะ เบิงในกระดาษดีๆนำนะคะ เพราะว่ามันหลายสำนักแน่นะคะ อย่างคุณพ่อคุณแม่หลงลืมข้าวสับสนนะคะอ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งแนวทางมือนี้นะคะก็ขอเว้า ถึงแนวทางมือวันจันทร์นะคะกับมีของพ่อเซียนสองห้องนะคะ ช่วงนี้พ่อดวงกำลังมานะคะ ปล่อยเลขลาวนะคะ เข้ามาแล้ว สองถึงสาม งวดติดนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เบิ่งแนวทางของพ่อเซียนสองห้องมือวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะกะ เข้านะคะหกหกนะคะเลขบนนะคะตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะสำหรับพ่อเซียนสองห้องนะคะ อันนี้หลักฐานเดิมนะคะอย่าเพิ่งแคปหน้าจอนะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะเฮามาเบิ่งแนวทางมือนี้ดีกว่า ว่าแต่ละเซียนเพิ่นให้ตัวใดมาสิส่งคือบอของผู้ใดสิส่งคือสิถึกใจคุณพ่อคุณแม่นะคะ เริ่มที่สำนักแรกนะคะเซียนสองขอเริ่มที่พ่อเซียนสองห้องเลยก็แล้วกันนะคะ ช่วงนี้ดวงเพิ่นกำลังมาอย่างที่บอกนะคะตัวเลขว่าสิปล่อยตัวใดมา ปล่อยเป็นเข้าปล่อยเป็นเข้าว่าสั่นนะคะอ่ะเดี๋ยวจะโชว์ตัวเลขไปด้วยนะคะ พร้อมอธิบายไปด้วยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเวลามันสิบ่พอนะคะ เวลาไม่หน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่มือนี้ มือนี้เซียนซองบ่ต้องทำบ่ต้องทำเวลาแล้วนะคะ ต้องฝ่าวยาวนะคะ เพราะว่ามีหลายสำนักนะคะ อ่ะนี่คือแนวทางเลขลาววันนี้นะคะ งวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกหก ของพ่อเซียนสองห้องนะคะ วันนี้เซียนสองห้องให้รูดนะคะ เด่นวิ่งรูดไปที่ เก้า รอง หก กับ แปด ค่ะ วันนี้เด่นมากนะคะเด่นมากไปที่เก้านะคะไผมักเมยมักแลนจัดไปที่เก้าได้เลยนะคะ ให้เลขสามตัวมาทั้งหมดสี่หางค่ะคุณพ่อคุณแม่ ก็มีหก สี่ เก้า สี่ แปด หก แปด หก เก้า สี่ เก้า แปดค่ะ อ่านไปเมื่อสักครู่นี่ก็คือเลขสามโตสี่หางของพ่อเซียนสองห้องนะคะ มาเบิ่งในโตจับคู่ค่ะตัวจับคู่ชุดเน้นนะคะชุดเด่นนะคะมีหกหางค่ะก็คือตัวที่เซียนสองวงกลมแดงๆไว้นะคะ มีเก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด หกสี่ หกแปด สี่แปดค่ะ นี่คือตัวจับคู่ชุดเด่นนะคะมาดูในส่วนชุดรองค่ะรองสี่หางนะคะสี่หนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งค่ะ ข้างล่างนี่ก็คือ เลขที่ระวังว่าจะมาวสันบอกว่า <laughs> อันนี้เส้นซองเขียนตามพอเลยนะคะระวังจะมาวสันนะคะก็คือแปดห้าแล้วก็เก้าห้าค่ะ อ่าแคปหน้าจอนะคะ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของพอเซียนสองห้องนะคะนี่คือแนวทางเลขลาวมือนี้นะคะ อ่า ชัดเจนแล้วนะคะยาวต่อค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะมาต่อสำนักที่สองนะคะต่อกันด้วยเซียนสิรินธรนะคะ ต่อกันที่ของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ อ่าพ่อเซียนสิรินธรนี่งวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะทางช่องบ่ได้ออกคลิปของพ่อนะคะเนื่องจากว่าติดต่อพ่อไปแล้วนะคะพ่อยุ่งนะคะก็เลยบ่ได้เอาตัวเลขมาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังแต่สัมภาษณ์พ่อเมื่อวานนี่พ่อบอกว่า โอ้ยเสียดายว่าสั่นเขาทั้งสามโตทั้งสองโตนะคะกลับมาเบิ่งมือนี่เนาะว่าของพ่อสิเข้าอีกบอนะคะ นี่ นี่คือแนวทางเลขลาวของเซียนสิรินธรงวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกหก นะคะ วันนี้เซียนสิรินธรให้เด่นวิ่งรูดไปที่ เก้า กับ เจ็ด รอง สี่ อีกแล้วนะคะ เด่น เก้า กับ เจ็ด ล่อง สี่ว่าสั่นพ่อมักล่องสี่คักนะ <laughs> ให้เลขสามตัวมาสี่หางค่ะวันนี้ก็มี หกศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า ค่ะ วันนี้เลขสามตัวสี่หางนะคะ ส่วนตัววงกลมแดงๆเนี่ยคือตัวจับคู่ชุดเน้นนะคะของพ่อวันนี้นะคะ ก็มี เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ค่ะ นี่ก็คือชุดเน้นนะคะฝากกันอีกสองหางนะคะกันไปที่ ศูนย์เก้า แล้วก็ สี่เก้า ค่ะ อ่า เบิ่งจากตัวเลขแล้วนะคะ พอเซียนสิรินธรกับมั่นใจไปที่เก้าคือกันนะคะ เพราะว่าดูจากตัวจับคู่แล้วนะคะ เกือบสิรูดเก้าเลยก็ว่าได้นะคะ แสดงว่ามือนี้พ่อมั่นใจเลขเก้าแห้งนะคะ นะผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ของพ่อเซียนสิรินธรก็แคปหน้าจอนะคะ อันนี้เลขลาวของพ่อเซียนสิรินธรวันนี้นะคะ ชัดเจนนะคะสำนักที่สองผ่านไปค่ะ มาต่อกันที่สำนักที่สามเลยนะคะ ต่อกันที่เซียนโคราชค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สำนักที่สามของคลิปนี้คือพ่อเซียนโคราชนะคะ ตัวเลขเพื่อนกับส่งคือได้จากที่หนูเขียนมานะคะ มื่อนี้คัดลอกตัวเลขเพื่อนเอ้าตัวเลขพอส่งคือนะคะกะ เบิ่งว่าสิถึกใจคุณพ่อคุณแม่ก็จังถึกใจเซียนสองบอนะคะ นี่ นี่คือแนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนโคราชนะคะยี่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกหกนะคะ วันนี้เซียนโคราชให้รูดบนนะคะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่บนนะคะ คือเจ็ดกับสี่ค่ะ เด่นมากคือเจ็ดค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จับคู่ชุดเน้นนะคะ ไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ ชุดเน้นก็มีหกหางนะคะ สอง เจ็ด สอง สี่ สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ค่ะ นี่คือตัวจับคู่ชุดเน้นนะคะ ตัวรองอีกสองหางค่ะ รองสุขออภัยค่ะ รอง สี่ศูนย์ แล้วก็ สองห้า ค่ะ ถ้าบอมาตัวร่องมาโตกันทันทีนะคะ ฝากกันอีกสองหางนะคะ กันไปที่ ห้าศูนย์ และก็ สามห้า ค่ะ นี่ ส่วนข้างล่างนี้ก็คือเลขสี่ตัวแล้วก็เลขสามตัวนะคะ เลขสี่ตัวของเซียนโคราชวันนี้ก็คือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ค่ะ ถ้าตัดเล่นสามตัวก็คือ สอง สี่ เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ สี่ เจ็ด ค่ะ นี่ก็คือในส่วนเลขลาวนะคะ ส่วนสี่เหลี่ยมข้างล่างนี่ก็คือฮานอยของพ่อนะคะ ของเซียนโคราชวันนี้นะคะ ผู้ใดมักน้อยของพ่อกะหยิบจับเบิ้งนะคะฮานอยได้ยินได้ยิน เอฟ ซี ว่าฮานอยของพ่อกะมาแรงเหมือนกันนะคะ เขาดีขึ้นกันนะคะหนูจะบออ่านส่วนฮานอยเนาะให้คุณพ่อคุณแม่เบิ้งเอาแล้วก็แคปหน้าจอเอานะคะ นี่ สำนักที่สามผ่านไปนะคะสำหรับเซียนโคราชนะคะ มาต่อกันที่สำนักที่สี่ในคลิปนี้เลยนะคะ ต่อกันที่อาหลงค่ะ อ่าผู้ใดเป็น เอฟ ซี อาหลงค่ะทาแล้วละว่าเมื่อนี้อาหลงสิให้ตัวใดมานะคะ เบิ่งจากตัวเลขแล้ว หน่อยนะ <laughs> หน่อยค่ะเมื่อนี้นะคะ ต่อสำนักที่สี่นะคะก็คือของอาหลงนั่นเองนะคะ แนวทางเลขลาวของอาหลงยี่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกหกค่ะ วันนี้อาหลงให้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดคือหกกับแปดค่ะเด่นมากไปที่หกนะคะ จับคู่ชุดเด่นค่ะมีสามหางก็คือตัวที่เซียนสองวงกลมแดงๆไว้นะคะก็มีหกเจ็ด หกแปด หกเก้าค่ะ ชุดรองอีกสามหางค่ะก็มีแปดเจ็ด แปดเก้า แปดห้าค่ะ ฝากกันหน่อยสองหางนะคะกันไปที่หกห้าและก็หกสองนะคะ นี่ก็คือแนวทางวันนี้ของอาหลงนะคะเลขลาวนะคะ แคปหน้าจอนะคะใครที่เป็นแฟนคลับของอาหลง แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะตัวเลขน้อยๆซ้ำนี่ละนะคะ สำนักที่สี่ผ่านไปนะคะ มาดู แมนที่สี่คือที่หาคุณบอกคุณแม่เอาสำนักที่สี่แล้ว โอ้ยมาต่อกันที่น้องโอเล่นะคะสำนักที่ห้าสำนักสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ น้องโอเล่นี่ก็ว่าธรรมดานะคะคุณพ่อคุณแม่ อ่าให้แนวทางมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเป็นงวดแรก เกือบแตกสามโตนะคะเพิ่นก็โอ้ยเสียดายนะคะเพิ่นก็เสียดายของเพิ่นแล้วก็เสียดายแทน เอฟ ซี นำนะคะเอาไม่ว่าสั่นเมื่อนี้หนูคัดให้แข็งๆเลยนะคะเข้าแท้ว่าสั่น น้องโอเล่ว่า <laughs> นี่นะคะ แนวทางเลขลาววันนี้ยี่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกหกของน้องโอเล่นะคะ วันนี้น้องโอเล่ให้เด่นไปที่หกกับแปดค่ะไปหมักเมยหมักแลนนะคะเด่นวิ่งรูดคือหกกับแปดนะคะ ให้เลขสามตัวมาหกหางนะคะ มีสามหกสอง สามหกสาม สามหกสี่ สามแปดสอง สามแปดสาม สามแปดสี่ค่ะ นี่คือเลขสามตัวของน้องโอเล่นะคะหกหางนะคะ มาดูในส่วนเลขจับคู่นะคะชุดเน้นชุดเด่นนะคะให้มาหกหางเหมือนกันค่ะคือตัวที่เส้นสองวงกลมแดงๆนี้นะคะก็มีหกสอง หกสาม หกสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ค่ะ ฝากกันเบิ้ลหน่อยนะคะหามาเบิ้ลอีกวสันน้องโอเล่ว่านะคะ กันเบิ้ลไปที่เจ็ดเจ็ด แปดแปดแล้วก็หกหกค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ แคปหน้าจอนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับนะคะน้องโอเล่นะคะอันนี้คือเลขลาวนะคะ อ่า ครบแล้วนะคะทั้งห้าสำนักในคลิปเดียวนะคะ เป็นจังไดคะคุณพ่อคุณแม่นะคะมีโตเลขของไพ่ที่ถือใจ เอฟ ซี บอนะคะก็ลองพิจารณาเบิงเบิงให้ครบนะคะอย่างที่หนูบอกในคลิปนี้มีหาเซียนนะคะ แต่ทางช่องได้ลงของพอสุระไปแล้วก่อนหน้านี้กับฝากไปเบิงของพอสุระนำนะคะวันนี้มีเซียนเลขลาวของช่องบุญนำโชค หกเซียนด้วยกันนะคะดูให้ครบนะคะเอามาประกอบการตัดสินใจนะคะ อ่ะ ท้ายคลิปแล้วนะคะเซียนสองก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิปแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะกดดูโฆษณานะคะไม่ข้ามโฆษณาให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้ทางช่องมาโดยตลอดนะคะ คลิปหน้าแนวทางหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครกับฝาก เอฟ ซี ติดตามทางช่องเบิ้งหน้าจออยู่เรื่อยๆนะคะบ่แม่นค่ะ <laughs> คอยดูการแจ้งเตือนของทางช่องไว้ด้วยนะคะแจ้งเตือนว่าลงคลิปใดกับฝากคุณบอกคุณแม่กดคำว่าเบิ้งให้แน่นะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะไปเรื่อยๆนะคะวันนี้นะคะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านหยิบจับตัวเลขตัวไหนของเลขลาววันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆรับทรัพย์กันทุกคนนะคะวันนี้เซนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ